บัดนี้วันที่ สี่ มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นครั้งที่ สามสิบสี่ ที่ข้าพเจ้านางสาวจันทิมา จืออุดมชัย ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจีรัง ปรินิพพุตโต คุเนหิทรามาโนธานิปารามิหิจะทิสติยาวะชีวัง พุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนะตยะธัมมังจารามิโสทินาสมันตาจักกาวาเลสุอัตลาคฉันตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสักขโมคถังสักเคกะเลจรูเปคิริสิขารตะเถจันตาลิเขวิมาเนทีเประเขจักคาเมตลุวนาคาอเนเคหวัตุมหิเขเตภุมมาจายันตุเทวาชลาธาราวิสเมยขะคันทัพพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธัมมสวนากาโลอายัมพาทันตาธัมมนัสสวนากาโลอายัมพาทันตาธัมมนัสสวนากาโลอายัมพาทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นาทิเมสรณังอายังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอายังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทานาทิเมสรณังอายังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวเชนะโสทิเมโหตุสัพพทาพุทธังนะเมรัตนาภูตาสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนาภูตาสรีระธัมมังนะเมรัตนาภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนาภูตสุสีลทิฏฐิง เอตังนะเมติรัตนังรัตนยวหัง สมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยยุตะคุณโยคะวะสัมปะวันตังอสุมิตยัมหิปิตเถวายถาติทันเตเอกังวินาตถิตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกะทาจิจะจิเลนจะปาตุภูตังคัมภีระยานวิสยังอติทุสถังวิญญูหิปฏิตะชะเนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกถะจุปะลัพพานิยังเกสจิสุทุวิธิตังคุณากายตายะนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปสตังมนสิสุทธปสาททานัง ปุญญัตถิกานะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาปมุจนะ มุขะสรณังคตานังปูชาละเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปนิสัจ ยัตถังสัมมากิเลสมะ ละโสธานาสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมานียาเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรณังคตัมหะ ลันตินทิวังคณะเนสุ นะมัสสามานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนะจิตาตถานุปาลิจริยาสถารตาจาปุญเญนะตถะสุกาเตนะสุขีภเวมุเตเชนะ ตัสสะจะสถาปิ สุวันติโหนตุโยเจถะธัมมาวินะยัมหิปมานะภูโต โลกุตตะลาภิสมโยนิยโตสุโพชัง ตัสโสปานิสยะจะยายะอยัมปิโหนตุ วัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล โยจักขุมาโมหมลาปกัตโถสามังวาพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลาสะปาสาวินิโมจะยันโตปาเปสีเขมังชนะยังวิเนยังพุทธังสรณัง พุทธังวรันตังศิรสานามามิโลกัสสะนาทัจจะวินายกัจจะตันเตสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสาเมตุธัมโมทะโชโยวิยตัสสะสัตถุทัสเสสีโลกัสสะวิสุทธิมังคังนิยานิโกธัมมทะรัสสะธารี สาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมวรังศิรสานามามิโมหปะทารังอุปสัน ตถาหังสันเตสสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินา สะเมตุธัมมะ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปะปุปะ กิเลสชาตาสันโตสยังสันตินิโยชโตจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตังศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีละทินถิงตเตสาเตชยสิทธิโหนตุสัพพันตรายาจะวินาสาเมตุนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสีโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตะเสวะเตนิธานะโมมหาสังฆ สาปิวิสุทธาสีละทินทิโนนะโมโอมาตายารัทัสสะรัตตนายาสะสาธุกังนะโมโอมะกาติตัสสะตัสสาวสุ วัตถุยัสสปินะโมกาลปะภาเวนะวิคฉันตุอุปันทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวันติโหนตุสัพพทานะโมกาลสะเตเชนะวิธิหิโหมิเตชวา เอวัมเมสุ เอวัมเมสุตังเอกังสมยังภควาสเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะระหะเตหิสหหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ อรโขจตุนังสุทวาสกายิกานังเทวนังเอตทะโหสิอยังโขภควาสักเกสุวิหรติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิปัจจมันเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะระหะเตหิสหหิจะโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ ยันนูนะมะยัมปิเยนะ ภะคะวาเตมุปสังกะเมยะมาอุปสังกะมิตวา ภะคะวันโตสันติเกปัจเจกะ กะคาถาภาเสยยามาติอัตโขตาเทวตา เสยยะธาปิมานาภารวาปุริโสสมิชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอัตตาลหิตาภวันโตปุระโตปตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาหาสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควันโตสัตติเกอิมังคาทังอภาสิ มหาสมโยปวานัสมิงเทวากายาสมาคตาอาคาตมหาอิมังธรรมสมยังทังกีตาเยวะอปราชิตาสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันเกอิมังคาทังอภาสิตตาราภิกขโวสมาทะหังสุจิตตาตโนอุชุกามะกังสุ สารทิวะเนตานิขาเหตวาอินทริยานิลขันติปฏิตาติอัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเชตวาคีลังเชตวาปริขังอินทคีลังโอหจามะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจังขุมตาสุทันตาสุสุนคาติ อัตโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาทังอภาสิเยเกจิพุทธังสานังคตาเส นะเตคะ มิสันติอปายาภูมิงปหายะมนุสังเทหังเทวากายังปุริปุเรสันติติอัตโขภควาภิกขุอามันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะ เยปิเตภิกขเวอเหสุอติตามัทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภวันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุเสยยถาปิไมหัง เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตามัทานังอรหัตโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยยถาปิไมหังเอตระหิเยอาจิขีสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามีภิกขเวเทวกายานัง นามานิเทสิสามีภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาถาสาธุกัมมนสิกาโรถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภวันโตปัจจโสสมภควาเอตทโวจะ สิโลกามนุกาสามิยถาภูมาตทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปหิตตาสมาหิตาปูถุสีหาวสาลีนาโลมาหังสาวิสัมปุโนโอทาตมานาสาสุทาวิปัสสนามานาวิลาพินโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตโตอามันติยิสัทธา สาวเกสาสเนระเตเทวกายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปามะกลุงสุทวาพุทธศาสาสนังเตสัมปตุลาหุยานังอมานุสานาทัสนังอเปเกตสามาทะขุงสหสังอัทสตลิง สตังเอเกสหสานังอมานุสานามาทะสงอเปเกนตมาทะคงทิสาสภาบุพาอหุงตัจจสพังอภิญญายาวะคิตวานาจักกุมาตโตอมันติยิสัทธาสาวเกสา ศาสเนระเตเทวากายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยวหังกิตายิสามิคิลาหิอนุบุพโส สตตสหัสสาวายขาภูมากปิลวัฏวาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันวสันสิโนโมธามนะอภิกามุมภิกุณังสมิงติวนังชาสหัสสาเหมวตายะขานานาตาววิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมธามนะอภิกามุมภิกุณังสมิงติวนัง สาตาคิราติสหัสสายะขานานาตาววิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมธามนะอภิกามุมภิกุณังสมิงติวนังอิเจเตโสสาสาสายะขานานาตาววิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมธามนะอภิกามุมภิกุณังสมิงติวนัง เวสามิตาปัจจสตายะขานานาตาวามิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมธัมมนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง กุมิโรราชาคาหิโกเวปุรสานิเวสนังวินโยนังสตาสหสังยะขานังปยิรุปาสติกุมพิโรราชาคาหิโกโสปาคาสมิติวนัง ปุริมาจาทิสังราชาทัตตะละโถภาษาสติคันธพนังอธิปติมหาราชาสันสิโสพุตตปิตสาภาวโวอินทานามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมธามนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ทักขิณจักทิสังราชาวิรูลโหตปาสาสติกุมพนานังอธิปติมหาราชาสันสิโสพุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมธามนาอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ปัจฉิมจักทิสังราชาวิรูปโคปสาสตินาคานังอธิปติมหาราชาสันสิโสพุตตปิตสาภาโวอินทนามามหา ภาลาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมธามานะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง อุตตรจักทิสังราชากุเวโรตปาสาสติยคานังอธิปติมหาราชาสันสิโสพุตตปิตสาภาโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันสิโนโมธามานะอภิกามุภิกขุนังสมิติวนัง ปุริมาทิสังทัตตาลโคทักขิเนนาวิรุหะโคปชิเมนาวิรูปะโคกุเวโรอุตตรังทิสังจันตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาธนรมนาอาสาถุงวเนกปิลวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวจานิกาสถามายากุเวทุเวเลทุวิรูจาวิรุโตสหจันทโนกามาเสโทจากินุมัทุนิมัทุจาปนาโทโอบามาโจจาเทวสุโตจามาตาลิจิตาเสโนจคันธโพนโรราชาชโนสโค อาคูปจจสิโขเจวะติมพลุสุยวัชสาเอเตจัญญจันราชาโนคันธภาสหราชุภิโมทามานะอภิกามุภิกุนังสมิติวนังอาถาคุณภาษานาคาเวสาราสาตชกากัมพลัสตละอาคูปยาคาสหายาติภิยามุนาทัตตละถาจะ อาคูนาคายสันสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคาสมิติวนังเยนาคาราเชสาสาหรันติทิพาทิชาวิปักขีวิสุทธจักขุเวหายสาเตวนาปชาปตา จิตราสุวนาอิติเตสานามังอภายันตทานาคาราชานมาสีสุปนโตเขมมากาสิพุทโธ สันนหหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปนาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิระหะเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวะเสเตอิทิมันโตสันสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานาเวรสาเวปจิติสุยิจิจะปหาราโทนมุจิสหสตัญจาพลิงปุตตานังสเพเวโรจนามกาไสนังหิตวาพลิงเสนังลาหูพทาภวาขมุงสมโยธานิพันเตภิกขุนังสมิติวนัง อาโปจาเทวาปทาวิชาเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจายสาสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสันสิโนเสเตสาทากายาสเพนะตาววิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตสันสิโน โมธามานะอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง เวทูจาเทวาสหาริจาอสมาจทุเวยมาจันทสุปนิสาเทวาจันทมคูปุรคิตาสุริสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรคิตานักขตานิปุรคิตวาอาคูวัฏวราหกาวสุนังวสโวเสโทสักโคปาคาปุรินทโท ทัสเสเตสาทากายาสัพเพนานาตาวามิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวะชลส ชาลามัคคีสิขาลิวะอธิลากาจโรชาจะอุมาปุพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตตาจะอเนชกาลุสิ สุเลยยลุจิลาอาคูอาคูวสวะเนสิโนทัสเสเตสาทากายาสัพเพนานาตาวามิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโน โมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สมานามหาสมานา มนุสามาสุสุตมาขิทาปทุสิขาอาคูอาคูมโนปทุสิขาอาถาคูหารโยเทวาเยจาโลหิตาวาสิโนปราคามหาปราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตสาทากายาสัพเพนานาตาวามิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทามนาอภิกามุงภิกขุนังสมิติวนัง สุกากาลุมหาอรุณาอาคูเวนาลสาสหโอทตาคยหาปาโมกะอาคูเทวาวิจักขณาสธามาตาหารัคชามิสกาจายสัสสิโนทนยังอาคาปาชุโนโยทิสาภิวสติทเสเตสาทากายาสัพเพนานาตาวามิโนอิทิมันโตสุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมทัมมนาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง เขมิยาตุสิตายามากันทกาจายสัสสิโนลามิตกาลามะเสถาโชตินวาจะอสวานิมานาตโนอาคูอาถาคูปรินิมิตาทเสเตสาทากายาสัพเพนานาตาวามิโน อิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตสัสสิโนมทัมมนาอภิกาโมภิกขุนังสมิติวนัง สัทเถเตเทวานิกายาสัพเพนานาตาวามิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเยสาธิสาสหปวุธาชติมัคคีลังโอคาตินามนาสวังทะเขโมคาตลังนาคังจันทวังอสิตาติตังสุภลหมาปรามาโตจาปุนตาอิทิมโตสหสนังกุมโรติโสจาโสภาคาสมิติวนังสหสาภามาโลกานังมหาพลามาพิติทติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยสันทิโสทัสเสสะอิสระอาคูปัจเจกาวสาวัติโนเตจะเตสัจจามัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสภามาละเกมาลาเสนาอภิกามิปัสสากันหสามัทิยังเอถาคณหถาพันธถาราเคนะพันธมัทุโว สมันตาปริวาเลถามาโวมุจิถาโกจินังอิติตถามหาเสโนกันนหาเสนังอเปสยิปนินาตลามมาหัจจะสลังกตวานะเพระวังยถาปวุสโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตถาโสปชุทาวันติสังกุโทอสยังวเสตจัสพังอภิญญายาวะคิตวานะจักขุมาตโตอมันติยิสัทธา สาวเกสัสเนนะเตมาลาเสนาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปามะกลุงสุตวาพุทธศาสนาวิตาลาเคลาเคหิปกามุงเนสังโลมัมปิอิชโยสัพเพวิชิตาสังคามาพยาติตายสันสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ